อ๋อเอ๊ะ อัน นั่นนั่นคนตาบอดเหรอเขามาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้สิไม่ไม่เคยเห็นเลย
เราเอาขนมไปให้เขากันไหม อันนี้มันขึ้นลาพอดีเลย
เอาขนมให้ค่ะ
Okay.
อ๋อ นี่ยายได้เงินเหรอคะ ให้แล้วนะคะ แต่ว่าขนมที่อันอันให้อ่ะ มันขึ้นราค่ะ
ขอทานหน่อยค่ะ มีใครอยู่แถวนี้ไหม ขอทานค่ะ ขอทานหน่อยค่ะ มีใครอยู่แถวนี้ไหม ยายหิวข้าวไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวานค่ะ มีคนอยู่ไหมคะ ขอทานค่ะ มีใครอยู่มั่งคะ
อืม เอออืมเราไปซื้อขนมมาใหม่ เราไปนั่งกินขนมตรงนั้นกันเถอะ เอาปะ
Okay.
อ่ะ โอ้ ขนมเยอะเลยอ่ะ อืมกินอะไรดีนะ อืม อ๋อเอ๊ะ อัน นั่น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 คนตาบอดเหรอ เขาขอทานหรือเปล่า เขามาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้สิไม่ไม่เคยเห็นเลย
เราเอาขนมไปให้เขากันไหม อันนี้มันขึ้นราพอดีเลย
ปะปะ
เออ คุณยายคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
ค่ะมีอะไรหนู
บอกคุณยายเขาเอา
เดี๋ยวหนูเอาขนมไปให้ค่ะ
จ้าหนู
เอาขนมให้ค่ะ
Okay.
ค่ะ
อ๋อ นี่ยายได้เงินเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ ยายกินขนมให้อร่อยนะคะ
ค่ะ ขอบใจนะหนู
คุณยายเขาจะรู้ไหมนะว่าขนมที่เขากำลังจะกินน่ะมันขึ้นรา แล้วเขาจะรู้ไหมนะว่าเงินเขาหาย อืม หอมเลย
นี่น้องๆทำอะไรกันอยู่
อ๋อกำลังกินขนมที่เพิ่งซื้อมาค่ะ
Okay.
เอ๊ะ นั่นคุณยายตาบอดเดินมาจากไหนนะ
ทำไมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อันปัน คุณยายเขาน่าสงสารนะว่าไหม
เออค่ะ
เราเอาขนมไปให้คุณยายดีกว่า
ขนมเหรอคะ อันอันให้แล้วนะคะ แต่ว่าขนมที่อันอันให้อ่ะ มันขึ้นราค่ะ
ทำไมทำแบบนี้อ่ะ ก็รู้อยู่ว่าขนมขึ้นรามันกินไม่ได้ ขนาดพวกเรายังไม่กินเลย
เออเออแต่ว่า หนูไม่รู้อะค่ะ แล้วก็หนูเอาเงินเข้ามาด้วย
เฮ้ย ปันทำไมทำตัวแบบนี้อ่ะ
เออ หนูก็คิดว่ายายเขาหาใหม่ได้อะค่ะ
ทำตัวนิสัยไม่ดีเลย เอาเงินไปคืนคุณยายเขาได้แล้ว แล้วก็เอาขนมไปให้คุณยายเขาใหม่ด้วย
ได้ค่ะ อันงั้นเราเอาขนมอันนี้ไปให้ยายกันดีกว่า แล้วก็เราไปเอาเอาถุงนั้นน่ะไปทิ้งกัน
โอเคพี่ปอนพี่ปอนต้องเอาเงินไปคืนคนร้ายด้วยนะ
Okay.
รู้แล้วนะ เออยายคะเดี๋ยวก่อนค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณยาย
เออคุณยายคะ เออคุณยายคะ คุณยายจะไปไหนเหรอคะ
เดินขอทานค่ะ
เออขนมที่หนูให้เมื่อกี้หนูขอคืนนะคะ แล้วก็หนูเอาถุงใหม่มาให้คุณยาย แล้วก็
Okay.
ตังของคุณยายนะคะ
เอาหยิบตังค์ยายไปเดี๋ยวหนู
เออหนูขอโทษนะคะ ยายหนูไม่รู้จริง
ค่ะทีหลังก็จะทำกับคนตาบอดอย่างนี้นะคะ
หนูขอโทษแทนน้องๆด้วยนะคะ
ขอโทษนะคะ
ค่ะ
ค่ะทีหลังหนูจะไม่ทำแบบนี้ค่ะ ยายจะไปไหนให้พวกหนูไปส่งไหมคะ
ยายจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ
น้องๆ คะจำไว้นะคะว่าเราไม่ควรไป
เราไม่เราไม่ควรลักขโมยนะคะ ไม่ว่าจะกับใครคนตาบอดหรือคนทั่วไปก็ไม่ควร
เราควรมีจิตใจเอื้อเฟื้อ
เราควรจะมีจิตใจเอื้อเฟื้อนะคะ
Okay.
ถ้าชอบ
คลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์ กดติดตาม
คนตาบอดอย่างนี้นะคะ
หนูขอโทษแทนน้องๆด้วยนะคะ
พี่อันก็ขอโทษคุณยายด้วยนะ
ขอโทษนะคะ
ค่ะ
แม่ยายจะร้องไห้
คุณยายร้องไห้จริงๆค่ะ คุณยายระทดกับชีวิตคุณยายตาบอดขอทานแถมถูกหลาน แถมถูกหลานขโมยตังค์ด้วยค่ะ
โอ้
โอ้
ทุกอย่างเป็นเพียงแค่การแสดงนะคะ แต่ว่ายายอินกับบทเกินไป